ช่วงชีวิตของคนเรานั้นน่ะสั้นนักการยอมเสียเวลาเพื่อลงทุนทำอะไรสักอย่างจะต้องใครครวญให้ดีเพื่อให้คุ้มค่ากับเวลาและเงินตราที่เสียไปเพราะนั้นหมายถึงชีวิตและโอกาสดีๆที่ต้องสูญเสียไปด้วยแต่การลงมือทำความดีนั้น ไม่มีการสูญเสียมีแต่ได้อย่างเดียวการที่เราให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาลื่นได้ประโยชน์ใหญ่ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดการทำบุญไม่ต้องเสี่ยงต่อการขาดทุนเพราะนอกจากจะได้กำไรชีวิตแล้ว ยังสามารถเก็บเกี่ยวผลบุญเป็นนำไปใช้ในภพชาติต่อไปได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นผู้มีบุญมีปัญญาต้องรีบสั่งสมบุญโดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนาฝึกใจหยุดใจนิ่งจะทำให้เราเข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต อภรตนตรายภายในเป็นที่พึ่งที่ระล,ลึกอย่างแท้จริงกันนะจ๊ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในนิธิกันดสูตรความว่าคนเราฝังขุมทรัพย์ไวในที่ลึกกระทั่งในน้ำก็ด้วยความคิดว่าเมื่อเกิดกิจจำเป็นขึ้นขุมทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา คนฝังขุมทรัพย์ไว้ในโลกก็เพื่อจุดประสงค์นี้คือไปพ้นจากราชภัยที่คอยคุกคามไปพ้นจากโจรภัยที่คอยเบียดเบียนไอเก็บไว้ใช้นี่ก็มีไปเ,เก็บไว้ใช้ในยามเกิดทุพพิกภัยคือเกิดข้าวยากมากแพงบ้านเมืองเกิดการ ขาดแคลนอาหารหรือเพอใช้ในเวลามีพยันตรายต่างๆขุมทรัพย์ที่เขาฟังไว้อย่างดีในน้ําลึกถึงเพียงนั้นจะสําหรับประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมดตลอดเวลาก็หาไม่เพราะบางทีขุมทรัพย์เคลื่อนที่ไปบ้างก็มีบางทีเขาลืมที่ฝังไว้บ้างก็มีบางทีพวกนาค เลื่อนย้ายไปบ้านก็มีบางทีพวกยักษ์นำขุมทรัพย์นั้นไปบ้านก็มีหรือบางทีมันก็เผลอก็มีญาติผู้ไม่เป็นที่รักมาขโมยหรือขุดเอาไปบ้านก็มีเมื่อเขาสิ้นชีวิตต้องละจากโลกนี้ไปขุมทรัพย์ทีเขาฝังไว้ทั้งหมดนั้นก็พินาศไปไม่สามารถนำติดตามไปได้ ขุมทรัพย์โดยทั่วไปมีอยู่ด้วยกันสี่ประเภทคือหนึ่งถาวรนิธิคือขุมทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้เป็นประเภทอสังหาริมาทรัพย์หรือเป็นทรัพย์ที่ไม่มีวิญญาณคลองเช่นที่ดินเรือสวนไร่นาอาคารบ้านเรือนต่างๆเป็นต้นประเภทที่สอง ชังคมน,นิธิคือคุมทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้เป็นสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์ที่มีวิญญาณครองเช่นขาถทาบริวารช้างมา้าวัวควายแพะแกะไก่สุกรเป็นต้นประเภทที่สอังคะสมน,นิธิคือขุมทรัพย์ที่ติดตัวเช่นวิชาความรู้ ิลปวิทยาต่างๆ,างๆล้นักความสามารถพิเศษของแต่ละคนเป็นต้นขุมทรัพย์ประการที่สี่อนุคามิกานิธิคือขุมทรัพย์ทางคุณธรรมได้แก่บุญกุศลความดีซึ่งเกิดจากการนำาทานรักษาศีเลเจริญภาวนาบำเพ็ญบุญญากริยาวัตถุสิบประการหรือบารมีสิบทัศน์เป็นต้น ึงนับว่าเป็นขุมทรัพย์ที่ถาวรที่สุดคุมทรัพย์ประการสุดท้ายนี่แหละที่เราจะต้องสแสวงหากันให้มากๆและก็ต้องทําให้มีให้เป็นขึ้นมาในตัวให้ได้พระพุทธองค์ตร,ตรัสต่อไปอีกว่าคุมทรัพย์ที่ผู้ใดไม่ว่าจะเป็นสตรีรหรือบุรุษก็ตามฟังไว้ดีแล้วโดวยการนำทานรักษาศีล ขันยม,มะคือการห้ามจิตไม่ให้ตกไปในอารมณ์ต่างๆหมายถึงการเจริญสม,มาธิภาวนาและสำรวมอินทรีย์ทั้งหกเป็นพูดถึงพร้อมด้วยธรรมะหมายถึงการหมั่นฝึกฝนอบรมตนเองคมใจไม่ให้กิเลสเข้าไปครอบงำจิตใจได้อมีปัญญาควรฝังคุมทรัพย์ไว้ในพระเจดีย ในประสงค์ในบุคคลในแขกที่มาหาในบิดามารดาหรือหมู่ญาติหมายความว่าให้ทำการนอบน้อมบ,บูชากราบไหว้พระเจดีย์่ึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทำจิตให้เลื่อมใสในพระรานณตรยัยบูชาพระสงค์ในการถวายทานคอยอุปถากดูแลให้ท่านได้รับ ความสะดวกสบายในการบำเพ็ญสมณธรรมให้ความเคารพกราบไหว้รู้จักเข้าไปหาและสนทนาธรรมกับท่านเป็นประจำให้ความเคารพในท่านผู้มีคุณธรรมทั้งที่เป็นเด็กเป็นเพื่อนและก็เป็นผู้ใหญ่ให้ความสำคัญในการต้อนรับปฏิสันถานกับแขกที่มาเยือนรวมไปถึงการเป็นคนมีความ กตันยูกะตะเวทีโดยการบำรุงบิดามารดาสงเคราะห์ท่านให้มีความสุขในโลกนี้และแนะนำท่านให้เกิดศรัทธาในการนำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาท่านจะได้มีบุญติดตัวไปเป็นการช่วยปิดนรกเปิดสวรรค์และนิพพานให้กับท่านนี่ก็ เป็นหลักเยอๆในการฝังขุมทรัพย์กันนะจ๊ะเมื่อสังสมบุญตามที่พระุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้แล้วจะเกิดผลนหน้าอัศาจรรย์อย่างไรพระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่าขุมทรัพย์ที่ผู้มีปัญญาได้ทำเช่นนี้ชื่อว่าฝังไว้ดีแล้วคนอื่นจะขนเอาไปก็ไม่ได้ จะติดตามคนฝังตลอดไปบรรดาทรัพย์ยสมบัติที่เขาจำต้องละไปเขาจะพาไปได้เฉพาะขุมทรัพย์นี้เท่านั้นขุมทรัพย์นี้ไม่ทั่วไปแก่คนเราอื่นทั้งโจรกับลักเอาไปไม่ได้ผู้มีปัญญาควรทำแต่บุญจะจะเป็นขุมทรัพย์อันติดตามตัวเราตลอดไปขุมทรัพย์คือบุญนี้ให้ผลอันน่าปรารถนาทุกประการ แกเทวดาและมนุษย์เทวดาและมนุษย์ปรารถนาผลนันใดผลนันนั้นทุกอย่างจะสำเร็จได้โดยคุมทรัพย์คือบุญความเป็นผู้มีผิวพรรณงดงามเปล,ปล่งปลั่งผ่องใสมีเสียงไพเราะสนโสดมีสวดทรงสมส่วนมีรูปร่างสวยสดงดงาม เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจแก่ผูดที่เด้พบเห็นการได้เป็นใหญ่ในหมู่ชนมีพวกพร้อมบริวารห้อมล้อมทุกอย่างที่กล่าวมานั้นจะสำเร็จได้โดยขุมทรัพย์คือบุญความเป็นพระราชาเป็นใหญ่ในประเทศความเป็นอิสระความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ความสุขอันน่าพอใจของพระเจ้าจากกักรพรรดิและแม้ความเป็นจอมเทพของเทวดาในหมู่เทพทั้งหมดนั้นจะได้โดยขุมทรัพย์คือบุญสมบัติของมนุษย์ก็ดีความยินดีในเทวโลกก็ดีสมบัติคืนิพานก็ดีทั้งหมดนั้นจะได้โดยขุมทรัพย์นี้บุคคล อาศัยมิตรสัมปทาหมายถึงความเพียบพร้อมที่มิตรที่มีคุณงามความดีมีคุณธรรมสามารถที่จะแนะนำเส้นทางสวรรค์และนิพพานให้ได้เช่นเพื่อนสหพรมจารีหรือเพื่อนกัลายาณมิตรอุดมรองตอนหน้าเคารพประกอบด้วยความเพียรดย้ยแยบคายเป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุต ทั้งหมดนี้จะได้โดยขุมทรัพย์คือบุญปฏิสัมพิทาวิโมกสาวกบรมีญาณปัจเจกโพธิญาณและพุทธภูมิทั้งหมดนี้จะได้ด้ดยขุมทรัพย์คือบุญบุญญสสมมทาหมายถึงความถึงพร้อมแห่งบุญนั้นมีประโยชน์มากอย่างนี้เพราะฉะนั้นบัณฑิตเพื่อเป็นปราดจึงสารเสริญ การที่บุคคลได้สั่งสมบุญไว้อย่างดีแล้วทั้งหมดนี้คือพุทธวจน,นะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนว่าทางมาแห่งความสุขทั้งหลายทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระล้วนเกิดจากบุญเสมป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทั้งสิ้น ขณะเดียวกันความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายที่เราได้ประสบพบเจอก็เพราะบาปอากุศลที่เคยทำเอาไว้ความสุขเป็นผลจากการสั่งสมบุญความทุกข์เป็นผลจากการสั่งสมบาินี่ก็เป็นหลักเหตุและผลง่ายๆที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ดีแล้วนะจ๊ะซึ่งหลวงพ่อก็ได้ยกพระสูตรนี้ มาก็เพื่อทางการให้ลูกๆทุกคนได้รับทราบเอาไว้จะได้เห็นคุณค่าของการฝังขุมทรัพย์คือบุญอันจะเป็นสเสบียงติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติดังนั้นน่ะให้ลูกๆทุกคนมันสั่งสมบุญบุญจะได้อำนวยสุขให้เราสมความปรารถนาในทุกสิ่งได้ทั้งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและกนานิพานสมบัติ ไปทุกภพทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้น ให้มีสุขภาพประนาม,มัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท th ่านเธอ